ศัพท์ช่างกับคุณแป้งค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ศัพท์ช่างกับคุณแป้งนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ แป้งก็มีคำศัพท์นะคะ ที่อยากจะมาเล่าให้ทุกๆคนได้ฟังกันนะคะ นั่นก็คือคำว่า ตุ๊กตา ตุ๊กตาคืออะไรมาเล่นตุ๊กตาคุณแป้งไหมคะ เอ๊ะ ไม่ได้หมายความว่าตุ๊กตานี้เหรอโอ้ ตุ๊กตาที่แป้งหมายถึงนะคะ เป็นตุ๊กตาทั้งศัพท์ช่างค่ะ หรือว่าไม้ค้ำยันนั่นเองนะคะ ตุ๊กตาที่แป้งพูดถึงเนี่ยเขาได้อีกแบบหนึ่งนะคะว่า temporary shoring ว่าแต่ว่าคืออะไรนั้นและใช้อย่างไรใช่ไหมคะ ไปดูกันเลยค่ะ ไม้ค้ำยันใช้เพื่อรองรับน้ำหนักงานหล่อคอนกรีต โดยทั่วไปจะมีความยาวประมาณ 1-4 เมตร เลือกใช้งานตามระยะของส่วนประกอบอาคารที่จะก่อสร้างได้เลยค่ะ ตุ๊กตามีประโยชน์อย่างไร ตุ๊กตามีไว้เพื่อรองรับน้ำหนักคานบนที่เตรียมจะเทคอนกรีต ตุ๊กตาจะตีระยะห่าง 50 เซนติเมตรต่อ 1 แถว และจะใช้ไม้ตั้งเพื่อค้ำยันอยู่ใต้ท้องคาน ไม้ค้ำยันตัวนี้จะทำหน้าที่ค้ำยัน หรือพยุงแบบหล่อคานบนไว้ไม่ให้พังลงมา ขณะเทคอนกรีตคานบนนั่นเองค่ะ รู้ไหมคะว่าไม้ที่นิยมนำมาทำเป็นไม้ค้ำยันคือไม้อะไร ก็คือไม้เนื้อแข็งที่มีขนาด 1.5 นิ้วคูณ 3 นิ้วนั่นเองค่ะ และไม้ยูคาลิปตัสที่มีขนาด 2 นิ้วคูณ 3 นิ้วค่ะ รู้ไหมคะว่าเหล็กเนี่ยก็สามารถนำมาทำเป็นไม้ค้ำยันได้นะคะ ซึ่งไม้ค้ำยันแบบนี้เนี่ยก็นิยมกันมากเลยนะคะ เนื่องจากสามารถหมุนปรับระดับได้ตามต้องการ จึงปรับใช้งานได้กับทุกส่วนของอาคาร ทั้งยังสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้อีกด้วยนะคะเนี่ยสำหรับคำศัพท์ครั้งหน้านะคะ จะเป็นคำว่าอะไรนั้น ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยค่ะ To be continue ค่ะ อย่าลืมนึกถึงบริษัท DCON Products จำกัดมหาชน The Blueprint for Living Creation ต้นแบบแห่งการสรรสร้างคุณค่าที่อยู่อาศัย จำหน่ายสินค้าคุณภาพมาตรฐานสากลระดับโลกกันเลยทีเดียวค่ะ แถมยังอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอีกด้วยนะคะ แถมยังมีสาขาทั่วไทยเลยนะคะ จัดส่งรวดเร็วตรงเวลา เพราะหัวใจของเราก็คือการขนส่งค่ะ รอช้าทำไมคะ รีบโทรมาเลยค่ะ 02-937-3312 หรือ add Line @dcongroup นะคะอ๋อแล้วถ้าเกิดใครมีคำถามนะคะ คอมเมนต์ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย